วันนี้ก็เดินทางนะครับมา วัดเขาอ้อแล้วครับจากหาดใหญ่ก็ เดินทางสะดวกครับถนนสี่เลน น่าจะอยู่ที่ร้อยสามสี่สิบกิโลนะ วัดเขาอ้ออำเภอควนขนุนแล้วครับ เกือบถึงทะเลน้อย ตอนนี้ขึ้นสะพานท่ามีหรำเขาเรียกว่าก็คือเลี้ยวซ้ายก็ไปจังหวัดตรังนะครับเลี้ยวขวาก็เข้าตัวเมืองพัทลุง ที่เห็นภูเขาไกลๆนั่นก็เขาอกทะลุเลยครับเป็นสัญลักษณ์ของพัทลุง ตอนนี้ก็ขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานสูงเป็นสี่แยก ออกจากเมืองพัทลุงมา ลงสะพานนี้ก็เป็น เป็นโลตัสแหละครับซ้ายมือโลตัสพัทลุงเนาะ วันนี้มากันเดินทางนะครับ ผู้กองเหลิมนะครับแล้วก็พิรุธ ก็มา ไหว้พระสักการะ บุรพาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาวัดเขาอ้อกัน เมื่อกี้ก็แวะวัดป่าบากนะครับ เป็นซึ่งผ่านไปผ่านมาอยู่หลายครั้งเราก็ไม่ได้แวะเมื่อกี้ได้แวะก็เจ้าอาวาสหนุ่มนะครับ ยี่สิบกว่าปี บวชมาแล้วเจ็ดแปดพรรษา ทำหน้าที่แทนเจ้าอาวาสที่ได้มรณภาพไป ซึ่งแวะสนทนาธรรม แล้วก็ เตรียมข้าวมานะฮะถวาย ถวายข้าวเพลไปเลยพระทหารเพล เพราะทีแรกตั้งใจว่าจะมาวัดเขาอ้อเราก็เลยไม่ทัน ก็แวะถวายที่ที่วัดป่าบากนะครับวันนี้มาเดินทาง บอกกล่าวให้เพื่อนพ้องน้องพี่ชาว YouTube ได้ทราบกัน นะครับ ก็มาร่วมบุญช่วงโควิดก็ save ตัวเอง นะครับ ไม่ประมาทการไม่ตก เดี๋ยวถึงวัดก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศในวัด ช่วงนี้เดินทางมาจังหวัดพัทลุงก็มีอาการมีการซ่อมแหละครับ ซ่อมถนนนะครับก็ตัดสวนเลน มีแท่ง barrier เพื่อว่ารถสวนต้องระมัดระวังกันเป็นอย่างสูง เนื่องจากปรับปรุงถนนเลนจราจรใหม่ นะครับ ตอนนี้ก็ถึงมาแล้วครับเวลาก็อีกสิบห้านาทีบ่ายโมงแล้วครับ รับประทานข้าวเที่ยงกันที่ตลาดทะเลน้อย นะครับนี่บรรยากาศภายในวัด นะครับ อืม ฮะ ศาลานี้เพิ่งตั้งใหม่นะครับศาลาไข่ทีเดียว เพิ่งได้สร้างขึ้นมา ตรงนี้ก็เป็น วัตถุมงคลแล้วครับเป็นที่มาของที่ระลึก <coughs> หลายๆรุ่นนะครับที่วัดเขาอ้อได้สร้างไปรวมทั้งไอ้ไข่วัดเจดีย์ด้วย แล้วก็ไปดูตำราตาม ที่ได้สร้างไปแล้วแล้วครับของวัดเขาอ้อนี่ก็ หลายๆรุ่นนะครับ เข้ามาบริเวณในวัดก็เป็นตามมาตรฐานสากลแล้วครับช่วงโรคระบาดเนาะ ก็ต้องตรวจเช็ค ล้างไม้ล้างมือนะครับนี่ก็ เป็นตัวอนุโมทนาอันพัฒนาวัด พระประจำวันนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นสถูปแล้วครับสถูปที่ บูรพระ อาจารย์นะครับ บูรพระอาจารย์ที่ เคยเป็นเจ้าอาวาสวัดเขาอ้อมานะครับตรงนี้ อืม นี่เป็นสถูปที่เก็บอัฐิแล้วครับ ที่นี้ก็เป็นจุดไฮไลท์แล้วครับตรงนี้ก็คือว่า อ่าเป็นถ้ำข้างบนเป็นภูเขาคล้ายๆเป็นจอมปลวก ข้างบนก็มีพระมีขึ้นไปไหว้พระ เป็นพระพุทธรูปอยู่ข้างบนนะครับนี่ฤาษีตาไฟนี่ก็ปากถ้ำ ได้รับลมเย็นวืบเข้ามาเลยครับ นะ ถ้ำฉันทันบรรพตนะครับนี่คือเป็น เป็นคำโบราณเป็นเขียนไว้ก็ถือว่า อักษรโบราณแล้วครับนี่ข้างในลมเย็นออกมาเลยครับ นี่คือถ้ำวัดเขาอ้อนะครับ ผมเข้าไปสักการะบูชาไหว้มาแล้วเมื่อสักครู่นะครับ ทำสมาธิข้างในแล้วแล้วก็ อ่านี่ก็ขออนุญาตไม่ถอดรองเท้าไม่ต้องเข้าไปแล้ว คือข้างในนี่ก็ พอๆกับโบสถ์แหละครับเท่าเท่ากับว่าโบสถ์โบสถ์หนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ลมผ่านออกมาจะเย็นเหมือนแอร์เลยครับ เหมือนแอร์เลยทีเดียวนี่คือ ถ้ำวัดเขาอ้อนะครับ เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์หนึ่งของคนใต้โดยเฉพาะชาวพัทลุง นะครับก็วันนี้มาบอกข่าวกัน นี่ก็ถือว่าทางขึ้นเขานะครับ ทางขึ้นเขาเที่ยงเที่ยงเรียกว่าไม่ต้องขึ้นไปแล้วกันนะไม่ไหว นะครับอ่านี่ถือว่า ร่มรื่นทีเดียวข้างบนนะขึ้นแล้วก็มีพระสักการะนี่เป็นโบสถ์โบราณนะครับ โบสถ์โบราณเลยทีเดียวก็สวยงาม นะครับปูนผสมไม้เขาไว้มีไม้มีปูนบางบางส่วน
ขึ้นหลังคาหินเมื่อวานเลย
<coughs> เป็นเป็นยอดสถูปแล้วครับที่สร้างขึ้นมาใหม่ ที่บรรจุอัฐิของบูรพาจารย์นะครับ ก็ถือว่าสวยงามท่ามกลางแมกไม้เลยทีเดียวนะครับ อ ของวัดเขาอ้อนะครับ อืมนี่ก็ จำความได้ว่า <coughs> เรือนไทยสองหลังนี้นอกชานกลางเขาเรียก แต่ก่อนตอนผมเล็กๆเองก็ที่นครศรีธรรมราชนั้นคุณพ่อได้สร้างแบบนี้ ตอนหลังก็ย้ายมาอยู่สตูลแล้วครับ นี่ทำให้นึกถึงบรรยากาศก็เรียกนอกชานกลาง อ่าเป็นสองหลังติดกัน อ่าบ้างบางบ้านเขาก็เก็บเป็นเก็บไว้ฉลอมข้าวข้าวเปลือก ก็ได้เป็นครัวแล้วอีกหลังนึงก็เป็นเป็นเป็นห้องนอนนะเป็นที่นอน นะครับนี่คือโบราณเลยทีเดียว
ขี่รถไปไหนเนี่ยเดี๋ยวเป็นร่มไหม
ทำเลยฮะเลย